มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะพาทุกคนมาทำ beef poutine มันฝรั่งทอดสไตล์แคนาดากันค่ะ ต้องบอกก่อนว่า poutine นะคะเป็น comfort food สัญชาติแคนาดา ที่ประกอบไปด้วยมันฝรั่งทอด น้ำเกรวี่ และชีสเคิร์ดแต่วันนี้นะคะ มาดามขอเพิ่มความพิเศษยิ่งขึ้นไปด้วย Australian ribeye steak ชิ้นโต step การทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้มาทำกันเลย เริ่มจากการนำเนื้อมาหมักด้วยเกลือพริกไทยนะคะ จากนั้นนำไป grill บนกระทะกับเนยของโมโนพีค่ะ เมื่อเนื้อสุกได้ที่แล้วนำไปพักไว้ก่อน step ต่อไปมาดามจะมาทอดมันฝรั่งกันค่ะ โดยวันนี้มาดามเลือกใช้ McCain Naked Oven Chips มันฝรั่งแช่แข็งนำเข้าจากประเทศอังกฤษ เทมันฝรั่งลงบนถาดนะคะนำเข้าเตาอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ใช้ไฟอยู่ที่อุณหภูมิ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ องศา อย่าลืมพลิกกลับด้านมันฝรั่งด้วยนะคะ เมื่อได้มันฝรั่งที่กรอบสวยสีทองอ่อน เป็นอันพร้อมทานค่ะ หรือใครที่ไม่มีเตาอบนะคะ จะทอดเหมือนมาดามก็ได้ค่ะหลังจากทอดเสร็จมาดามจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย ให้ปรุงตอนร้อนๆนะคะ เกลือพริกไทยของเราจะได้เกาะติดมันฝรั่งดีค่ะ step ต่อไปมาดามจะพาทุกคนมาทำน้ำเกรวี่อย่างง่ายกันค่ะ โดยตัวช่วยของมาดามในวันนี้นะคะ คือ Bisto Beef Gravy Granules น้ำเกรวี่กึ่งสำเร็จรูปนำเข้าจากประเทศอังกฤษ ตัวนี้สะดวกง่ายมากๆ เพียงแค่เทผงเกรวี่ใส่น้ำสะอาดคนให้เข้ากันตั้งไฟให้เดือดค่ะ เราสามารถเลือกความเหนียวข้นตามต้องการได้เลยทำง่ายใช้เวลาไม่นาน เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เรามาหั่นเนื้อเป็นชิ้นให้พอดีคำค่ะ เริ่มจัดจานด้วยการวางมันฝรั่งทอดลงไป ตามด้วยเนื้อ ribeye steak เพิ่มความฟินอีกหนึ่งระดับด้วย Fresh Mozzarella แบรนด์ Ambrosi นำเข้าจากอิตาลี ราดน้ำเกรวี่ร้อนๆลงไป ตกแต่งด้วยพาสลีย์สับเป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟ มาดามขอ confirm เลยนะคะว่าตัวนี้อร่อยมาก แถมยังทำง่ายมากๆอีกด้วยค่ะ อย่ามัวทนหิวกันอยู่เลยนะคะ เข้า shop dot villa market dot com แล้วกดสั่งได้เลย ส่งด่วนถึงหน้าบ้านภายในหนึ่งชั่วโมงด้วยนะ